สำหรับท่านที่ตามออปชั่นกับคุณธีรศักดิ์ ธนวรากูลนะคะทางด้านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์ ซีไอเอ็มบี ประเทศไทย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ออปชั่นตัวที่ long put วันนี้นะคะก็ขึ้นมายืนที่บริเวณ 26.5 นะคะ
ครับ ก็ต่ำสุดเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก 23.5 นะครับ ในช่วงประมาณสัก 11 โมงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยขึ้นมา 26.5 นะครับ ก็ดูจากทรงของฟิวเจอร์นะครับ S50H18 นะครับ มันยังมีโอกาสนะครับ ย่อลงไปทดสอบ 1,160 แล้วก็ 1,500 โทษครับ 1,155 นะครับ เพราะฉะนั้นในตัวของคนที่มี long put นะครับ ยังถือต่อได้ครับผม
ค่ะ ใครมีถือต่อได้ค่ะ
ใช่ครับ แนวต้านแรกนะครับ ให้มองที่ 30 นะครับ ถ้าขึ้นไปทดสอบอาจจะใช้เป็นจังหวะขายนะครับ ในตัวของ long put ทำกำไรได้ครับผม
ทำกำไรตรงแถวนี้นะคะ
ใช่ครับ 30 บาทครับผมถ้าจาก
โอเค
23 ก็โอเคนะครับ ก็เกือบ 2,000 ครับพี่
ได้ค่ะลงทุน 4,600 ได้
ครับผม
2,000 คุ้ม
พันกว่าบาทพันกว่าบาทเกือบ 2,000 นะครับใช่ครับ
โอเคได้เลยค่ะ
ครับผม ทีนี้ในตัวของตลาดนะครับ ไม่ผ่านแนวต้านที่ประมาณ 1,800 ถึง 1,800 กับ 5 จุด แล้วก็อ่อนตัวลงมานะครับ แนวรับในช่วงสั้นที่ต้องจับตาก็คือ 1,785 ที่เป็นโลเดิมที่ลงมาทดสอบนะครับ เมื่อวานนะครับ ถ้าหลุดนะครับ 1,780 ลงไปนะครับ ในตัวของSET Index จะมีโอกาสย่อลงต่อเนื่องนะครับ ไปทดสอบบริเวณ 1,760 จุดครับผม
ค่ะ 1,760 จุดค่ะ
ใช่ครับ ในตัวของหุ้นนะครับ ก็ยังแนะนำในชุดเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ True นะครับ ที่วันนี้เนี่ยเบรกแนวต้านที่ 6.5 ขึ้นมาได้แล้วนะครับ แนวต้านถัดไปก็ 6.85 แล้วก็ 7 บาทนะครับ แล้วก็แนวต้านใหญ่ๆเนี่ยให้มองที่ 7.30 นะครับ น่าจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบครับผม
โอเคค่ะ
ในตัวของ SCPI นะครับมีย่อลงมานะครับ มองแนวรับที่ 5.8 นะครับ เป็นจังหวะในการเข้ารับนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ส่วนนี้อยู่แล้วก็ถือต่อนะครับในตัวของ STPNI นะครับทะลุแนวต้านที่ 6 บาทนะครับ เป็นจังหวะของการเข้าซื้อเก็งกำไรนะครับ ในตัวของ STPI ครับผม
ทะลุแนวต้านเท่าไหร่นะคะ
7 6 บาทนะครับ ให้ follow buy ได้เลยครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ ในตัวของ ASAP นะครับ ASAP นะครับ
ค่ะ
8.50 นะครับก็ยังมองขึ้นต่อนะครับมองแนวต้านที่ 8.8 พรุ่งนี้นะครับอาจจะมีย่อบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเบรก9 บาทได้นี่เป็นสัญญาณซื้อที่ใหญ่มากๆนะครับสำหรับตัวของ ASAP ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับหลุด 7.90 นะครับยกจุด stop loss ขึ้นมานะครับหลุด 7.90 เป็นจุด stop loss สำหรับการเข้าซื้อตัวของ ASAP ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ ในตัวของฟิวเจอร์ก็บอกไปแล้วนะครับยังเน้นการ
ค่ะ
short อยู่นะครับแล้วก็ให้แนวต้านที่ 1,170 นะครับถ้าเบรกกลับขึ้นไปนะครับเป็นจุด stop loss สำหรับการ short นะครับในตัวของ ฟิวเจอร์ในรอบนี้นะครับแล้วก็แนวรับนะครับให้มองที่ 1,155 นะครับน่าจะยังมีโอกาสย่อลงไปทดสอบอยู่ครับผม
ค่ะ
ในตัวของทองนะครับ
ค่ะ
รอเข้าใกล้นะครับแนวรับที่ระดับประมาณ 20,000 นะครับแล้วค่อยเข้า long นะครับเพราะว่าแนวต้านด้านบนที่แข็งแกร่งเนี่ย 23,000 นะครับ 20,300 มันเลยมี gap เนี่ยที่ค่อนข้างน้อยนะครับถ้า long แถวนี้ก็เลยรอการถอยนะครับเข้าใกล้บริเวณ 20,000 แล้วค่อย long ในตัวของทองครับผม
ค่ะ อ่ะ
ครับผมก็หมดแล้วครับ
หมดละ โอเคได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ก็เป็นข้อมูลของคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลนะคะนักลงทุนก็ต้องบอกได้ว่าในส่วนของข้อมูลการลงทุนตอนนี้ที่แนะนำเป็นตัวหุ้นคือ True นะคะ True แนวต้านใหญ่ 7 บาท 30 สตางค์ค่ะ STPI นะคะแนวต้านใหญ่ก็ 6 บาทนะคะก็ follow ASAP นะเบรก9 บาทนะคะก็ตามนะฮะก็เป็นรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อเนื่อง